บ้านแฝดของโครงการวริศรานะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่นิคมพัฒนาค่ะ คือสามารถใช้สองหลังนี่ค่ะ ซื้อสองหลังแล้วทุบรวมได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ search ใน Google ได้เลยนะคะ มีข้อมูลติดต่อแล้วก็แบบบ้านอีกหลายๆตัวอย่าง แล้วก็อีกหลายๆโครงการของวริศราค่ะ search ว่า บ้านวริศราระยองได้เลยนะคะ มีเว็บไซต์อยู่ แล้วก็มีช่องทางติดต่อเยอะเลยค่ะ ทั้ง ไลน์ Official Account แล้วก็ Facebook นะคะ ว่าจะโทรตรงเลยก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ กระจกกว้างๆ ก็ไปด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำกว้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังเป็นครัวซักล้างนะคะ มีเป็นด้านหลังค่ะ ลมเย็นมาก นี่ค่ะ ของแถม นี่ค่ะ ส่วนของครัวและซักล้างค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องโถงนะคะ ก็ห้องนอนด้านหน้า แล้วก็ห้องนอนอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงข้ามกัน นี่ค่ะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ดูข้างใน นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ก็ห้องครัวห้องโถง เดี๋ยวพาไปดูหลังอีกแถบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือที่จอดรถอยู่ด้านขวา แล้วก็บันไดอยู่ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จอดรถหนึ่งคันนะคะ ที่จอดรถจะอยู่ด้านซ้าย นี่ค่ะ ทางเข้าอยู่ด้านขวานะคะ จะมีห้องโถงกระจกกว้างๆสว่างมาก แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นส่วนของซักล้างห้องครัวนะคะ แล้วก็ประตูเปิดออกไปด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็จะมีห้องนอนด้านหน้านะคะ หนึ่งห้อง อืม เหมือนกันเลย แล้วก็จะมีห้องนอนได้ยินเสียงนกด้วย ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ โครงการธรรมชาติมาก นี่ค่ะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ ห้องก็จะกว้างๆประมาณนี้ บ้านแฝดนี่ ตอนนี้อยู่ที่ล้านปลายๆถึงสองล้านนะคะ ลองเช็คราคาดูอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ห้องน้ำประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจบ้านแฝดนะคะเบาๆหรือว่าจะทุบให้แบบเป็นบ้านแฝดสองหลัง เราเอาทั้งสองหลังเลยก็ได้นะคะ ลองเข้ามาคุยดูที่โครงการวริศราค่ะ มีทั้งนิคมพัฒนาบ้านฉางเนินสำลีนะคะ แล้วก็ตรงยายลาสำนักทอนะคะ